สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาหาเห็ด
วันนี้สาวแต่บ่าวต้น
ปลาต้นไม่ได้มา
แล้วก็เกียรติพดไปเรื่อย พาลุย พามาหาเห็ดกันที่เขาซับม่วงกันนะครับ
อุ้ยสวย
นี่ เราพามาหาเห็ดกันเดือนพฤศจิกายนนะครับ
หนาวแล้ว
นานแล้ว
หนาวแล้วเนี่ยกำลังหนาวเลย
ก็ยังมีเห็ด
ลมหนาวลมเย็นกำลังมาเลยนะครับ
นี่กำลังโผล่มานี่
เดี๋ยวไปดูคลิปพวกเราเก็บเห็ดกันเลยนะครับ ไปกัน
จะโรยบานอีกแล้วน้ามอง
สาวแต่เห็นเห็ดน้ำออมนะครับ ไปกัน
สวยมากเลย
ไหน
หนูเห็นกะ ติดกัน
โอ้สวยจริง เออ หมานคัก
มาคัก
<laughs> นี่นะครับ สวย
ติดกันด้วย
เดี๋ยวเรา หากันเลย ไหนอะ ครับเห็ดน้ำมอม นี่ ดอกแข็งเลย
ดอกแข็งด้วยนะ
นี่ครับนี่ครับ
ไหนไปด้วยไปด้วยไปด้วย
นี่ครับ นี่
ไปด้วยไปด้วย
นี่
สวย อุ้ย
แห้งๆแข็งๆเลยเห็นไหม
อืม สวยสวยสวยมีให้เก็บเด้อ
นี่ นี่
เก็บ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 
แข็งป๊ก
โอเค
คนหมานนะครับ ไปตรงไหนก็หมาน
สองดอก
ไปนะ
ขึ้นจ้ะขึ้นจริงๆ
<laughs>
มันก็มีเพื่อนมันอีก
ไอ้พึ่งไฟใช่ไหม
จ้ะ นี่นี่ดอกหนึ่งสามดอกหนึ่งสองสามหนึ่งดอกหนึ่ง
นี
เห็นไหม่ มาดูก่อน
นี่
มันเพิ่งไฟก็กำลังออกที่เกียจเนาะ
เนาะเออ นี่นะครับ สวยเลย
ถ้าตรงนี้มันเคยออกก็เลยเดินมาดู อุ้ยเห็ด
เห็ดพึ่งดำนะครับ
นี่
อันนี้พี่ไม่เคยกินนะ
เอาก็ที่พี่พี่เกียรติเก็บไปให้แม่ไง
ใช่
นี่แหละ
เออ แต่ไม่ชอบ
ตูมหนึ่งตูมหนึ่ง
เรื่องเห็นอีกแล้วนะครับ
แล้วก็ตรงไหนอันนี้กำลังลูกเขาหรือเปล่ากำลังลูก
ผมก็อยู่ตรงนี้เองเมื่อกี้
เขาไม่เดินมาไง
นี่นะครับนี่นะครับ
ถ่ายรูปอยู่ไง ไงไปเดิน
ไหนอีกนะ นี่นะครับ
ก็นี่ไง
ไหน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 
เออก็ไง
แห้งๆ ดอกแห้งๆ
มันไม่
ไหนไหนอุ้ย
กำลังดี
ที่กระตือจะเลยกินแล้ว
อุ้ย ตูมตูมตูมนี่ตูม
เก็บไป
พี่เกียรติถ่ายไหม
ถ่ายสิจ๊ะ
มาดูตา
ไหน
ตาก็ยังมองเห็นนี่นะ
ไหนอะ
นี่
<laughs>
นี่
นู่นนู่น
ไหน
ตูมเล็กนี่
ไหนแต่
ตูมเล็กนี่ตูมเล็กแล้วก็มานี่อีกนี่กำลังงอกกำลังงอก
อืม
กำลังงอกนี่แตกออกอุ้ย
นี่ไง
แตกออกกำลังเล็กจ้ะใช่ใช่จ้ะเห็นดูแล้ว
นี่เนี่ยแตน เนี่ยนี่นี่มาแล้วอันนี้อันนี้ตูม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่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 
เห็นแล้ว
นี่เกียร์นี่นี่นี่
นี่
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 แล้วก็เขีย
อ๋อนี่ครับ
อืม
ใช่
อ่า
มันไหลไปถึงนู่นเลย
อืมนี่นี่
นี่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 
นี่สวย
ไปไปเก็บ
ติดไป
อ่าไปเก็บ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 
มาดู
เก็บ เห็ดน้ำมอมนะครับ อีกหนึ่งดอกสวยๆนี่ กอแดงดอกสวยนะครับ กอแดงเดือนพฤศจิกา เขาซับม่วงบุรีรัมย์ ออกห่างๆนะครับเห็ดแต่ยังพอได้เก็บกันอยู่ เห็ดแป้งนะครับ ดอกใหญ่เลย นี่นะครับ หนึ่งดอก เอ้ามีอีก ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับเอามีดงัดก่อน เอา เละเลย แต่ก็จะเอานะครับ เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็แกง เห็ดแป้งนะครับ นี่ อึ๊บ นี่ดอกนึง เอาหมดเลยนะครับ ดอกประมาณนี้ก็เอา เห็ดแป้งนะครับ ดอก ตรงนี้หนึ่งดอก
สามตุมุตะมิ
น่าเห็นเห็ดแป้งนะครับ
นี่ไงกระปูอุ้ยดอกใหญ่นะ
โอ้ดอกใหญ่เลย
อืมนี่นี่กำลังโผล่โอ้นี่นี่นี่ โอ้โหสวย
อ่ะเก็บเลยจ้ะ
นี่นี่นี่
ไหน
อืมนี่ตะมุตะมินี่ อันนี้อีกอันหนึ่งกำลังโผล่
เก็บเลยนะ
อืม
นี่ทางนี้
โอ้ยเด็ดแป้งที่นี่สวยดอกใหญ่นะคะ
ดอกใหญ่มัน
อืม
มันเวียมันกระกระ
ไม่เหมือนสายตีอืม
เขาเรียกอะไรกรีดเวียมันกรีด
มันไม่กรีดมันไม่หยาบ
เวียมันกรีด เวียมันเมียน
ตัวใหญ่ มันไม่ใช่ดินทราย
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรมันก็มันเวียมันกรีดนะครับ
มันไม่หยาบมันไม่หยาบ
เหมือนเรากินไปเราเจอทรายอ่ะ
ใช่
ทางนี้บ้านผมจะเรียกกรีด
นี่กำลังโผล่อืม
สวัสดีกรีด ภาษาไทยไม่รู้ ภาษาไทยทางนู้นเห็ดแป้งนะครับนี่ หนึ่งดอกนั่นดอกตูมเล็กๆไม่เอานะครับ เหมือนจะเห็นใช่ไหม ขาวๆนี่นี่ นี่อะไร เห็ด เห็ด เห็ดเห็ดอะไรเห็ดแป้งไม่ใช่ <laughs> มีไส้เดือนนะครับ มีตูม สองตูม นี่
เอ๊ะ
สามตูม แป้งครับ วันนี้ส่วนมากมีแต่เห็ดแป้งกับเห็ดขี้ตะโลนะเห็ดไส้เดือน เห็ดอย่างอื่นไม่ค่อยเห็นเลย เกาะแดงครับ ดอกแบงแบง นี่ ขี้ตะโล นี่ นี่แก่ละ ผึ้งหวานนะครับ
ไปดูในตะกร้าเขาด้วยนะ
เยอะเลย อะไรนะ
ไปดูในตะกร้าเขาด้วยนะ
หืม เก็บเห็ดสวยนะวันนี้
เก็บเห็ดขาก่อนนะ
สุดยอด
วันนี้เก็บเห็ดขาก่อน
เดินหาเห็ดก่อนนะครับ เดินหาเห็ดก่อน
เก็บเห็ดขา
ที่ตะโลยนะครับเห็ดไส้เดือน นี่นะครับ นี่เอ้าอันนี้อะไร รวมญาติ
เริ่มยากสุดยอดเลย ที่จะโรยทำไมเธอเยอะแยะมากเลยที่มี
เห็ดนี้อร่อยนะครับอืมรองรองจากเห็ดละโงกเลย
คืนเดียวกัน
ใช่ตระกูลเดียวกัน แต่ดอกเขาเล็กนิดนึง ดอกเล็กแล้วก็เปราะบางหน่อยนะครับ แต่ก็จะเก็บนะครับ นี่ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้ว เก็บต่อกัน ผึ้งหวานนะครับนี่เห็ดผึ้งหวาน
เห็ดอะไรสวยอ้วก
เห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอก แล้วก็ นี่ นี่
ได้เห็ดไม่สวยกับเขาเลย
สามดอก
ไม่เห็น เดินไปทางนั้นเอง
เห็ดดำนะครับนี่ หนึ่งดอก
ก็เดินอ้อมไปโซนล่างตรงนู้นไหม
เห็ดแป้งครับดอกใหญ่อึ๊บ
ดูดิ
คุณนายเห็นเห็ดเห็ดอะไรครับอ๋อ
นี่ไง
เดี๋ยวมันออกเพอเรอพาราเลยนะครับไหน
ดูดิ นี่ไง
หัว
นี่ไงนี่ไง
ก็แดงหนึ่ง
นู่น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 
สอง สาม
แล้วนู่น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 
ไหนเห็ดดำงออย่างนี้เลยนะครับนี่
ใช่งอกอย่างนี้เลย
ดู นี่เห็ดแดง ดูดูเขางอกสิครับ
เออดูข้างงอกสิ
โล่งโจ้งเลย
อืม
ดอกสวยๆแต่ดอกสวยทั้งนั้นเลย
นี่นี่นี่
ไหน ทางนี้ด้วยนะครับอือหือ
โอ้โห
นี่นะครับ
มาดูแล้วมาดูแล้ว ออกอะไรโล่งเจ้าเนี่ย
เอาโล่งโจ้งเลย
เห็ดเห็ดแดง
นี่ นี่นะครับนี่นะครับ ให้ดูอีกที นี่ นี่
เออก็ได้ไงลองเจ้าดูแดงดูแดงนี่นี่นี่เห็ดดำ
แดงแป๊บ แดงแป๊บเลย
นี่นุ
ว้าวให้คุณน้าเก็บเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหากันเลย
กองนี้
ครับ
ตายแล้วดูดิ
ดอกใหญ่มากเลยนะครับ อยู่ข้างทางเลย
เนี่ยที่จาน
ดูอ่ะ
เห็นอะไรอยู่ข้างทางน่ะเห็นน้ำมุม
ดูสิอย่าเบลอเธอเบลอท่าเลย
มานี่ตรงนี้เหรอ
นี่นะครับ ใหญ่มากเลย <laughs> มาดู
เออดูสิ
ดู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 
ตาย
ใหญ่มากเลยนะครับดูนะครับ
โอ้โห
ดู ดูสิ
ป๊าด
เต็มตะกร้า
ใหญ่มาก อือหือเก็บเลยพี่เกียรติเก็บเลย บ้า
ใหญ่จริงอยู่ข้างทางเลยดูนะครับดูนะครับ
โอ้โห โอ้โห
ดู
โอ้ละละ
<laughs> อันนี้เห็ดอะไร
น้ำมอม
น้ำมอมเนาะ
โอ้
<laughs> ใหญ่จริง
ดอกใหญ่ก็ใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะใหญ่เกิน
ใหญ่มากเลยดูนะครับใส่ตะกร้า
เต็มตะกร้าแล้ว
บุบบับบับบับอืมเต็มเลย ครับ เห็ดไส้เดือน เห็ดผึ้งหวานนะครับ เห็ดผึ้งหวานผึ้งหวานไฟ เห็ดกอแดงนะครับนี่ ดอกสวยๆแข็งๆอันนี้หนึ่งดอก นี่ นี่เห็นไหม
นี่นะคะเออ
กอแดงนะครับ
แดงนะคะสอง อันนี้ก็เอาได้นะคะเข่งโป๊กนะคะเนี่ย
อือฮึ
แต่งหน้าได้สวยสวย
นี่เห็ดดูสิ ของหน้าสิครับแดงแป๊ดเลย
สวย มันไม่เชิงแดงแล้วครับ
ฮะ
เห็ดเยอะๆเมื่อกี้ได้เก็บคนเดียวแต่ไม่ถ่ายขี้เกียจ
เออ
<laughs>
เออ
นี่แต่ละคนได้เต็มตะกร้ากันทุกคนนะครับ
นี่ไหว
เอ้ย
อันนี้เราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหากันอีก เอาให้เต็มวันนี้เอาให้เต็มเลย
เออเปิดประตูให้แต่
นี่
อยู่ไหนกระเป๋า
พักทานข้าวก่อนเอาแรงก่อนเดี๋ยวไปต่อกัน
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
น่านะครับนั่นนั่นเข้ามาหาก็เจอแล้วนะครับนี่สามสี่ดอกเลยนี่เป็นดงเลยนะ เห็นไหมนู่นนู่นนู่นเป็นดงเลย นี่นะครับนี่ นี่ เนี่ยเป็นดงเลย นี่ครับ นี่นะครับ
ไปเลยมั้ง มาให้ให้ขี้เกียจ ว้าว
<laughs> นี่
อือสวย
นี่ไง
อืมสวยมาก
นี่เห็นไหมนี่
สนี
นี่ เยอะเลย กอชมพู ดอกสองดอกนะครับนี่ดอกนี้ แล้วก็อันนี้ ดอกก่อน พึ่งนะครับ นี่ไปหาน้องน้องเห็นเห็ดเห็ดอะไรนะ
เห็ดเห็ดเห็ด
เอ่อ
ดำ
เห็ดดำเห็ดน้ำมอง ไหนแต่ โอ้ก้อนหินเลย นี่นะครับ
เก็บไปแล้วดอกหนึ่งเมื่อกี้
นี่
เก็บไปดอกหนึ่งเมื่อกี้ที่ได้เห็นดอกเดียว สามหนึ่งนู่นหนึ่ง
นี่นะครับ
นี่นี่นี่
สามหนึ่ง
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 อันนี้สามอันนี้
นู่นหนึ่งนู่นหนึ่ง
อันนี้หนึ่ง
หนึ่ง
เออหวยมาแล้วทีนี้
ได้หวยแล้วครับ
เห็นอมอมนะครับอืม
โอ้โห ไม่ได้แต่ดอกใหญ่ๆทำไม
นี่แหละโซนนี้แต่
แต่กับพี่ไม่ได้ดอกใหญ่
ตั้งแต่เขียงนี่ไปเลยนี่เห็นหน้ามองตั้งแต่เขียงฝั่งนี้เลย
อืม นี่
อืม
เขียงออกแล้วเราค่อยฝั่งนี้ก็ได้
นี่ แก่เขาแก่นะครับแต่เราเอาได้นะครับ
เขียงไปฝั่งนี้ก็ได้
เพราะว่ามันแข็งมากเลย
เขียงไปฝั่งนี้ก่อน นี่ไงตัวเดิม
แข็งป๊กเลย นี่
นี่ไงเขียงฝั่ง
เห็ดดำนะครับดอกสวย อุ๊บ นี่ แข็งโป๊กเลย นี่
เราเก็บ เราเก็บเราหาเห็ดก่อน นี่จะเอหนึ่งดอก หนึ่งดอกเอามาทางนี้อีกหนึ่งดอกทางนี้อีกหนึ่งดอก เดินมาถึงกระถาออก อุ้ยตรงนี้ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่เลยนะครับ
แตก เละ มันติดกับใบไม้มาเลยเอ้ยรากไม้โอ้โห
เนี่ยมันถ้าถ้า
วุ่นหมดเลย
ถ้าช่วงฝนตกชุกไอ้แบบนี้เอาไม่ได้เลยเนาะ
นี่ ใช่อันนี้แข็งอยู่ดอกแข็งมากเลย
อันนี้มันแข็ง
อุ้ยดอกเขาอย่างสวย
แต่กล้าเกือบหงายนะนั่นน่ะ
ดอกเขาอย่างสวยทำไมใส่ใส่ไปอย่างนี้เนี่ย <laughs> นี่ขี้เหร่ของเขา
เห็ดขาวแดง ครับ นี่ เห็ดผึ้ง ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็ดผึ้งดอกเล็กๆนี่ ครับคลิปนี้เรา
อืม
มาเก็บเห็ดกันที่ซับม่วงนะครับเนี่ยเราได้คนละหนึ่งตะกร้าเลยนะครับนี่ครับวันนี้เรามากันสามคน
ได้เกือบเต็มตะกร้านะคะดอกแดงๆสวยๆนะคะนี่ดูนะ สามคน
มากับสาวแต่บ่าวต้นนะครับคนบุรีรัมย์พาลุย
มีเห็ดน้ำมุงสวัสดีค่ะ
นะครับนี่
อืม
วันนี้เราพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วจะไปแกงเห็ดกินกัน
อืม
เดี๋ยววันหลังเราจะมากันอีกนะครับ เห็ดสวยๆเลยวันนี้
สวย
ยังไม่ปิดฤดูกาลนะครับน่าจะมาได้อีกหลายรอบนะครับ
ได้เรื่อยๆเห็ดน้ำค้าง
ได้เรื่อยๆ ครับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา
อ่ะมีสเต
ย
เยอะเลยนะครับนี่เห็ดที่เราเก็บกันได้วันนี้ ยอดเลย เห็ดกอแดงสวยๆนะครับ แล้วเอาเพลงอะไรมา
อืม
Black M Z, still screaming out that. Black M Z, Black M Z, still screaming out that.